แนะนำบทอาบาซา บทอาบาซาเป็นบทมักกิยะห์มีสี่สิบสององค์การ บทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องราวของชายตาบอดอับดุลลอฮ์อิบนุอุมมิมักตูม ซึ่งได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขอร้องท่านให้สอนสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงแจ้งแก่ท่าน ขณะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังยุ่งอยู่กับ ผู้นำชาวกุเรชคณะหนึ่ง ที่ท่านกำลังเชิญชวนพวกเขาไปสู่อิสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่สบอารมณ์จึงมีใบหน้าบูดบึ้ง และผินหลังให้เขา อัลกุรอานจึงประทานลงมาตำหนิท่าน และบทได้กล่าวถึงความดื้อรั้นของมนุษย์ และการปฏิเสธศรัทธาต่อพระเจ้าของเขา ทั้งๆที่ความโปรดปรานอย่างมากมายของอัลลอฮ์ได้มีต่อเขา ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงหลักฐานต่างๆแห่งเดชานุภาพในจักรวาลนี้ โดยที่อัลลอฮ์ทรงอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ ให้แนวทางในการดำเนินชีวิตบนหน้าแผ่นดินนี้ ต่อมาบทนี้ได้ชี้แจงถึงความน่ากลัวของวันกิยามะห์ มนุษย์จะหนีไปจากคนที่เขารักเพราะความกลัวและความตื่นตระหนกและได้ชี้แจงถึงบรรดามุมินผู้ศรัทธาและสภาพของผู้ปฏิเสธศรัทธาในวันนั้น
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
เขามัวหมัดทำหน้าบึ้งและผินหลังไปทางอื่น เพราะชายตาบอดมาหาเขา
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
และอะไรเล่าที่จะให้เจ้ารู้หวังว่าเขาจะมาเพื่อซักฟอกจิตใจก็ได้หรือเพื่อรับคำตักเตือนเพื่อที่คำตักเตือนนั้นจะเป็นประโยชน์แก่เขา
أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
ส่วนผู้ที่พอเพียงแล้ว เจ้ากลับต้อนรับขับสู้ และไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าการที่เขาไม่ซักฟอก
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
และส่วนผู้ที่มาหาเจ้าด้วยความมานะพยายามและเขามีความเกรงกลัว เจ้ากลับเมินเฉยเสีย
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره.
มิใช่เช่นนั้นแท้จริงมันเป็นข้อเตือนใจ ดังนั้นผู้ใดประสงค์จะให้รำลึกถึงข้อเตือนใจนั้น
في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
ซึ่งมีอยู่ในคัมภีร์อันทรงเกียรติ ที่ได้รับการเทิดทูนสะอาดบริสุทธิ์ ด้วยมือของมาลาอิกะฮ์ ผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณธรรม
قتل الإنسان ما أكفره.
มนุษย์นั้นถูกสังหารเสียได้ก็ดี เขาช่างเนรคุณเสียนี่กระไร
من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره.
จากสิ่งใดเล่าพระองค์ทรงบังเกิดเข้ามา จากเชื้ออสุจิหยดหนึ่งพระองค์ทรงบังเกิดเขา แล้วก็กำหนดสภาวะแก่เขา
ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره.
แล้วพระองค์ก็ทรงแผ้วถางให้สะดวกแก่เขา ต่อมาพระองค์ทรงให้เขาตาย และให้เขาลงหลุม
ثم إذا شاء أنشره.
แล้วเมื่อพระองค์ทรงประสงค์ก็ทรงให้เขาฟื้นคืนชีพ
كلا لما يقض ما أمره.
ไม่ใช่เช่นนั้น เขาไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้เขา
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
มนุษย์จงพิจารณาดูอาหารของเขาสิ
أنا صببنا الماء صبا.
เราได้หลั่งน้ำฝนลงมามากมายอย่างไร
ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا.
แล้วเราได้แยกแผ่นดินออก แล้วเราได้เมล็ดพืชงอกออกจากแผ่นดิน
وعنبا وقضبا.
และองุ่นและพืชผัก
وزيتونا ونخلا.
และมะกอกและอินทผลัม
وحدائق غلبا وفاكهة وأبا.
และเรือกสวนอันมากมาย และผลไม้และทุ่งหญ้า
متاعا لكم ولأنعامكم.
ทั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่พวกเจ้าและสัตว์เลี้ยงของพวกเจ้า
فإذا جاءت الصاخة
ครั้นเมื่อเสียงกัมมนาตมาถึง
يوم يفر المرء من أخيه
วันที่ผู้คนจะหนีจากพี่น้องของเขา
وأمه وأبيه
และจากแม่ของเขาและพ่อของเขา
وصاحبته وبنيه
และจากภริยาของเขาและลูกๆของเขา
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
สำหรับแต่ละคนในหมู่พวกเขาในวันนั้น มีภาระพอตัวแก่เขาอยู่แล้ว
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة.
หลายใบหน้าในวันนั้นแจ่มใสหัวเราะดีใจร่าเริง
ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة.
และหลายใบหน้าในวันนั้นมีฝุ่นจับ ความหม่นหมองจะปกคลุมบนใบหน้านั้น
أولئك هم الكفرة الفجرة.
ชนเหล่านั้นคือพวกปฏิเสธศรัทธาพวกประพฤติชั่ว